เออ
ทีนี้นะครับอัปเดตนิดนึงนะครับคือการที่เราเป็นตำแหน่ง manager นะครับหรือว่าทำการซื้อชุดอัปเกรดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการซื้อชุดอัปเกรดเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับหนึ่งนะครับก็คือสินค้านะครับเป็นสินค้าสองนะครับก็ได้เป็นอ่าเรื่องระบบการสอนงานต่างๆนะครับเช่นคนไหนอยากจะเข้ามาขายออนไลน์นะครับอยากจะยิงโฆษณานะครับไม่ไม่ไม่เคยยิง TikTok ไม่เคยยิง Facebook ไม่เคยทำ marketing ออนไลน์เลยนะครับมันก็จะมีกลุ่มสอนงานตรงนี้ด้วยนะครับที่ได้ให้รับนะฮะสองนะครับเราจะได้รับเหรียญจายาอย่างที่ทุกคนได้รับกันอยู่ณตอนนี้นะครับสามนะครับผมเราก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้รับในเรื่องของค่า marketing การตลาดต่างๆนะครับพร้อมที่จะได้รับเงื่อนไขต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับอีกมากมายนะครับที่เราจะได้รับดังนั้นนะครับการที่เราจะอัปเกรด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั้นนะครับไอแนะนำเลยครับว่าอัปเกรดไปได้เลยครับนะครับมันไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับอย่างที่เราเห็นเนาะติดตามข่าวสารกันนะครับจะเห็นว่าทางระบบนะครับ Selection หรือว่าทาง Selection เองนะครับมีการ deal partner ต่างๆนะครับเอาไว้มากมายซึ่งโปรเจกต์ของเรานะครับในการ deal partner ต่างๆนะตอนนี้นะครับยังไม่เคยมี partner คนไหนปฏิเสธนะครับแพลตฟอร์มและโปรเจกต์เหรียญจาย่าของเราเลยแม้แต่คนเดียวนะครับแม้แต่คนเดียวอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับลองนึกภาพดูตามข่าวหนังสือพิมพ์แล้วกันครับว่าถ้าที่เราตีไปนะฮะเขามาสัมภาษณ์เราถ้ามันไม่ดีหนึ่งเขาไม่ออกนะครับนะครับแล้วสังเกตดูครับข่าวแต่ละข่าวที่ออกนะฮะเป็นออกข่าวดีๆทั้งนั้นนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับนั่นหมายความว่าด้วยพื้นฐานนะครับของเหรียญเนี่ยที่เราเอาไว้ใช้ในเครือของนะครับใช้คำว่าในเครือของ
โอ้โห โอ้โห
backup ของเราเองอยู่แล้วนะครับหรือว่าในฐานครอบครัวของเราเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับเรายังมี partner นะครับอีกมากมายนะครับที่พร้อมจะเข้ามาใช้คำว่าพร้อมที่จะเข้ามานะครับช่วยนะครับช่วยในการผลักดันเหรียญจาย่าคอยของเราเนี่ยครับให้เป็นเหรียญที่แบบได้ใช้ได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับดังนั้นเนี่ยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เหรียญถูกเปิดนะครับในกระดานต่างๆเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากครับว่าเหรียญเป็นเหรียญที่มีอนาคตแน่นอนครับผมนะครับด้วยคำว่าจุดแข็งณวันนี้ ต้องขอบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันครับว่าวันนี้ครับมีคนติดต่อเข้ามากับทางบริษัทสยามซีเลคชั่นของเรานะครับทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านไอซ์นะครับผ่านทางแอดมินนะครับหรือว่าผ่านทางพี่แก้วนะครับหรือว่าทางพี่ช้างเองด้วยกันคือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับพยายามอยากจะได้เหรียญของเรานะฮะมาถือครองเหรียญของเรามากอย่างวันนี้ครับมีคนทัก Facebook ส่วนตัวมาขอซื้อเหรียญด้วยเงินจำนวนเงินประมาณสามล้านถึงห้าล้านบาทนะครับเพื่อขอซื้อเหรียญนะแต่เราก็บอกตรงครับว่าเราเนี่ยไม่มีขายนะตอนนี้นะครับเรา
อืม
AirDrop แต่ AirDrop เราอะไม่ได้ AirDrop สาธารณะแต่เรา AirDrop ให้กับสมาชิกของเราทั้งหมดนะครับเรียกง่ายๆเลยคือใครที่มองเห็นโอกาสในการที่จะเข้ามาทำกับบริษัทสยามซีเลคชั่นณตอนนี้ในแพลตฟอร์ม
อืม
e-commerce นะครับในในในแพลตฟอร์ม e-commerce ซึ่งมันคือแพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เราจะเอาแพลตฟอร์ม e-commerce ของเราเนี่ยครับนะสร้างจุดแข็งที่แตกต่างจากบริษัทอื่นๆทั่วไป
โอ้โหตื่นเต้นแน่นอน
นะครับเรียกได้ว่าเราเอาความเป็นดิจิตอลนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามา merge รวมกันกับธุรกิจของเรานะครับทำให้การซื้อของขายของหนึ่งชิ้นที่เราขายปกตินะฮะเราขายของหนึ่งชิ้นเราจะได้รับมาเพียงแค่ผลกำไรเป็นเงินสดเท่านั้นแต่ digital biosphere นะครับมันจะเปลี่ยนรูปแบบนี้ไปนะครับคือการที่เราขายของหนึ่งชิ้นจากได้เงินกลับมาปกติเราจะได้มาเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล นะครับหรือว่าจายาซึ่งจายาของเราจะสามารถนำไปลงทุนใน เอ็น เอฟ ที สามารถลงไปลงทุนในเกมนะครับสามารถเอาไปลงทุนในโลกเสมือนจริงหรือว่า Metaverse
Metaverse ใช่ครับ
นะครับ Metaverse ขึ้นมานะครับซึ่งนะครับมันจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับเราได้มากกว่าเดิม จากการขายสินค้าเหมือนเดิมนะครับชิ้นเดียวเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่เงินแค่นั้นนะครับแต่จะได้การลงทุนได้เหรียญได้สินทรัพย์ดิจิตอลที่สามารถสร้างมูลค่ามหาศาลกว่าเดิมได้
อ่า
โอ
ใช่
้
อ่าเรียกได้ว่าการขายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ
โอ้มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่า
ต้อง
จากที่คุยกับพี่แก้ววันนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าการทำธุรกิจการการปรับปรุงธุรกิจของเราเนี่ย eco ecosystem หรือว่าดิจิตอลอะไร
Biosphere
ไบโอสเฟีย
biosphere ของเราเนี่ยนะครับมันทำให้การขายของหนึ่งชิ้นคุณจะไม่ได้เพียงแค่เงินละนะครับเพราะว่าในอนาคตโลกจะเปลี่ยนไปนะครับใน
ใช่ ใช่ครับ
ในอนาคตมันจะมีคำว่า Metaverse เข้ามามันจะมีอ่ามันจะมีการไปลงในคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้นมา มันจะมีการลงทุนคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้นมานั่นแปลว่าการขายการขายของ Selection การทำธุรกิจกับ Selection นะครับ เราจะได้ทั้งกำไรที่ใช้ในโลกแห่งความจริง
ถูกต้อง
และเราจะได้ต้นทุนชีวิตนะครับ ไปใช้ไปเตรียมตัวที่จะได้ใช้ในระบบ Metaverse อีกด้วย
เจ็ด
ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง
นี่เรื่องน่าตื่นเต้นมากนะครับ
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ดังนั้นเนี่ยการที่เราการที่เราเปิดต้องใช้คำว่าการที่เราเปิดโอกาสเนาะให้กับเพื่อนๆเรานะครับแล้วก็ให้เขาได้เข้ามารู้จักนะครับตัว Selection ก่อนใครเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะถ้าเกิดคนที่เข้ามาแรกๆจะสังเกตเห็นครับว่าเราเพิ่งเปิดระบบจริงๆจังๆในการเริ่มต้นทดลองนะครับใช้คำว่าทดลองนะครับได้ประมาณประมาณสิบวันแค่นั้นเองนะครับแล้วตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
user เรามีแค่หลักร้อยในการเปิดระบบนะครับเรา
โอ้โห
ใช่
ไม่มีการ make user นะ user คือ user จริงๆนะครับไม่มี
จริง
สดๆเลยสดๆเลย
make ไม่มี make นะครับดังนั้นเนี่ย user วันแรกเข้ามาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีหลักร้อยด้วย
ครับ
นะครับและลองคิดดูว่าภายในระยะเวลาแค่สิบวันนะครับก้าวกระโดดไป สามพัน นะครับ สามพัน
โอ้
โอ้โห
user เออ แล้วลองนึกภาพดูว่าต่อจากนี้ล่ะมันจะไปเป็นหมื่น
จวดจวด
user เนี่ยใช้แล้วใช้ระยะเวลาแค่กี่วันนะครับแค่กี่วันซึ่งเหรียญเราเนี่ยในการแจก AirDrop นะตอนนี้เนี่ยเราก็มี limit ในการแจกนะครับจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับและกำหนดเอาเวลาเอาไว้ว่าเราจะแจกเพียงแค่สามเดือนนั่นหมายความว่าเราจะแจกถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยป่ะ
เท่านั้นนะครับหมดแล้วคือหมดเลยแต่ถ้าถึงกำหนดเวลาปุ๊บเหรียญเหลือเท่าไหร่เราไม่แจกต่อนะครับไม่มีการแจกต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะมันจะเข้าสู่กระบวนการเฟสที่สอง
ครับ
นะครับเป็นเฟสในการใช้จ่ายจริงแล้วนะครับเพราะเราจะเตรียมเข้ากระดาน
อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าความจริงแล้วอยากจะอยากจะแบบลองแจกไปแล้วก็แบบสำหรับใครที่ได้รับไปแล้วก็ใครที่จาก
เออ
dropship แล้วก็เห็นบอกว่าอัปเกรดก็จะมีแจกเหรียญให้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ทุกตำแหน่งใช่
ได้ทุกตำแหน่งพอพอคุณได้แล้วอะพยายามเก็บไว้ดีๆเพราะว่าเฟสต่อไปที่พวกผมจะประกาศกันพอผมประกาศคุณจะขนลุกเลย
ใช่ครับ อ่า
ขนลุกตื่นเต้นขี้แตกแน่
ว่าแบบเหรียญจะใช้ทำอะไรได้บ้าง
ครับรอรออัปเดตเลยรออัปเดตได้เลยนะครับรออัปเดตเลยอ่า
พร้อมเกรดได้เลย ผมแบบโอ้โห
อัปเดตเลย